ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้า
นี
ที่
่
มีเครดิตเครดิตดีแล้วก็มีเอกสารการวิ่งงานที่เกี่ยวกับตู้เย็นทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต๋า
สวัสดีตอนเช้าค่ะน้องปุ้ยสวัสดีทีมงานกฤษดากู๊ดค่ะแล้วก็สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สด
เนาะ ใช่แล้ว
วันนี้นะเราขอไลฟ์เป็นรถตู้เย็นก่อนนะคะน้องปุ้ยแล้วก็เป็นยี่ห้อของ Isuzu ตามคำเรียกร้องของลูกค้าเมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะ
นะคะ Isuzu นะคะคันนี้จะเป็น Isuzu All New Blue Power
นี่ คันนี้เลย เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ มาในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
ค่ะลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับลูกค้า
นี
ที่
่
มีเครดิตเครดิตดีแล้วก็มีเอกสารการวิ่งงานที่เกี่ยวกับตู้เย็นทุกอย่างนะคะ
ใช่แล้ว
คันนี้ความสูงของตู้เต่ายังไม่ได้วัดนะคะเราวัดความกว้างของตู้ก่อนประมาณ
ตัวนี้ยาวอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบ นะคะ
สองเมตรสี่สิบนะคะความกว้างสองเมตรสี่สิบมีบันไดข้างหมดเลยทั้งสองข้างหน้าหลังแล้วก็
อ่า ใช่แล้ว
ที่สำคัญนะคะ ข้างล่างนะคะ ใส่แหนบมาแล้วเสริมแหนบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ล้อเป็นไงบ้างคะพี่เต๋า
ล้อเป็นล้อเดิมๆ standard เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ใช้บรรทุกหนักปุ้ย
นี่
แล้วก็ที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะตู้ เอ็ม พี ซี Cool ตู้ เอ็ม พี ซี ดียังไงนะคะตู้ เอ็ม พี ซี คือตู้ไม่หนักนะคะแล้วก็ความเย็นติดลบเร็วนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปวิ่งเป็ดวิ่งไก่วิ่งหมูนะคะสามารถวิ่งข้ามจังหวัดได้นะคะคันนี้ไม่ติดเวลาแล้วก็ไม่เสียสัมปทานมิตรเพิ่มฉะนั้นลูกค้าซื้อไปทีเดียวจบเลยใช้วิ่งงานยาวๆได้เลยจ้ะสภาพนะคะภายในตู้โอ้โหแอร์ใหญ่ความเย็นฟิตนะคะตัวนี้ลูกค้าไปวิ่งอะไรก็ได้นะคะหรือว่าลูกค้าจะไปวิ่งแค่ขนผักหรือว่าขนนมก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่ต่อจะวัดความสูงของตู้อันนี้เราไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้เนาะเพราะว่า
นี่ เนาะ ขึ้นลำบากค่ะพี่เต๋า
น่า น่าน่าจะเตี้ยกว่าตัวน่าจะเตี้ยกว่าเราความสูงของตู้คันนี้เมตรห้าสิบห้านะคะ
นี่วัดจากภายในนะคะ
ความสูงวัดจากภายในเมตรห้าสิบห้านะคะ
เมตรห้าสิบห้า
โอ้โห
อันนี้กว้างเท่าไหร่
แล้วก็หนามากปุ้ยอันเนี้ยคือตู้ทำมาแบบหนามากเดี๋ยวให้ซูมดูอ่ะนี่
นี่ อันนี้ความกว้างนะคะ วัดจากข้างในตู้เนาะก็ประมาณนี่เลยค่ะ
เข้าไปอีกปุ้ยเดี๋ยวค่อยหักออกยาวเลยยาวสุดเลย
ถ้ายาวสุดประมาณเมตรแปด
อ่ะเมตรแปดสิบถ้าหักออกก็ความกว้างก็น่าจะอยู่ประมาณเมตรเจ็ดสิบเพราะว่า
อ่ะ อ่าฮะ
เราจะ
ความหนาของตู้ก็ประมาณสิบเซนแล้วอะ
หัก เราจะหักความหนาของตู้ออกความสูงจากพื้นสองเมตร
ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบหน่อยๆ
เจ็ดสิบห้า
อืม
สองเมตรเจ็ดสิบห้าวัดจากที่เรายืนจนถึงหลังคาสองเมตรเจ็ดสิบห้า
ก็มาตรฐานเลย
อันนี้ลอดอุโมงค์ได้
ลอดอุโมงค์ได้
ลอดใต้สะพานได้
ได้
เนาะ
เดี๋ยวเราพาดูด้านในกันหน่อยค่ะ นี่เลย อันนี้เราก็จะดูคร่าวๆเนาะ ภายในก็สะอาดเรียบร้อยใหม่พร้อมใช้งาน อุปกรณ์ทุกอย่างมีครบนี่เลย ปุ่มทำความเย็นของเขาก็จะอยู่ตรงตรงกลางตรงวิทยุเลยนี่เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็นี่เลยค่ะ เขาเอาวิทยุออกแล้วเขาก็จะติดตั้งปุ่มระบบทำความเย็นตรงนี้ก็คือกดง่ายอ่าอยู่ในระดับสายตาเนาะ ดูอุณหภูมิวัดอุณหภูมิของตัวรถเวลาเราวิ่งไปอย่างเนี้ย อาจจะแบบว่าบรรทุกเนื้อบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดูง่ายๆ สังเกตได้ง่ายว่าอุณหภูมิเราเนี่ยทำงานปกติไหมอะไรประมาณนี้อ่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ